ดีค่ะ ตำบักหุ่งอีกแล้ว ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่ง ตำซั่วนะคะ ตำขนมจีนใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้น ใส่หมูยอนะคะทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ซิมก่อนเด้อจ้า ซิมก่อน ซิมก่อนเด้อ โอ้ย น้ำลายแตก ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว แซ่บอย่างคักเลย ได้ที่แล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วทีนี้เฮาก็สิเทได้บัดนี้ เดี๋ยว
โพดบ่ เอาใส่ถาดใหญ่บ่
เทตำบักหุ่งก่อนเด้อจ้า
น้อยโพดบ่ หรือใส่ถาดใหญ่บ่
บ่เป็นหยัง
บ่ บ่
เทแล้ว เทแล้ว
ก็
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บ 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 ตำเองแซ่บเองเด้อพี่น้องเด้อ ตำเองแซ่บเอง
แซ่บแล้วเนาะ เบิ่งเครื่องแน่พวก แล้วก็พี่ฮุก
สุดยอดเลย เด้อจ้า เด้อจ้า แซ่บเอง แซ่บเองเด้อค่ะเด้อ แซ่บเองบัดนี้ ตำเองแซ่บเองพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง มาเด้อ มากินตำบักหุ่งกับมะลิเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิกินจักคำ ซิมอีกจักคำกันเด้อ เอาหมูยอ หมูยอ ป๊าด แซ่บอีหลีเด้อนี่ ฝีมือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆ เลย แต่คำหนึ่งเด้อค่ะเด้อ